สวัสดีครับเจอกันกับช่องนายช่างนะครับ วันนี้นายช่างเซียนปลากัดนะครับ จะมาแกะกล่องนะครับ พ่อพันธุ์นะครับ ลูกผสมนะครับ เชื้อ เจ็ดสิบห้า นะครับก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องนายช่างด้วยนะครับ นะครับ ตอนนี้นายช่างก็ได้สั่งนะครับ สั่งพ่อพันธุ์นะครับ มาจากเมืองหาดใหญ่ภาคใต้นั่นเองนะครับ หาดใหญ่นะครับเป็นพื้นที่นะครับที่มีปลาลูกเชื้อเยอะมากเลยนะครับ เก่งเกือบทุกบ้านเลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูนะครับ ตรงนี้ผมสั่งมาหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ เพื่อเอามาทำพันธุ์นะครับ เพราะว่าผมเองได้มีตัวเมียหน้าเขียวอยู่หลายข้ออยู่นะครับ อันนี้ผมก็ได้หาพ่อปลาดีๆนะครับ มาทำนะครับ แก้มเขียวเพื่อ ให้ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ได้สั่งเข้ามาเยอะมากนะครับ หลายคนนะครับสั่งทั้งหม้อแกลบหรือลูกเชื้อต่ำตั้งแต่ยี่สิบห้าถึงแก้มเขียวสุดเบอร์นะครับ ผมตอบได้เลยนะครับ ผมยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะทำไว้นะครับ ปลายปีนะครับน่าจะได้ปีนะครับ
เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นปลาย
ว่าปลาที่ผมได้ทำนะครับ จะออกมาเก่งหรือไม่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนนะครับ อยากได้นะครับ แก้มเขียวหรือหม้อแกลบนะครับติดต่อผมได้นะครับ ผมสามารถแนะนำปลากัดดีๆให้ทุกคนได้นะครับ ราคานะครับย่อมเยานะครับ ไม่แพงด้วยนะครับ นี่นะครับ แก้มเขียวนะครับ สวยมากนะครับ ที่แกะออกมานะครับรอยจะไม่ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวผมต้องเอามาขุนก่อนนะครับสักหนึ่งเดือนนะครับ เพื่อเอามาทำพันธุ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแก้มเขียวนะครับ วิธีดูแก้มเขียวนะครับ ก็คือดูที่แก้มนะครับ ดูที่แก้มครับ ถ้าเกิดว่าแก้มดำนะครับ ไม่ใช่แก้มเขียวแน่นอนนะครับ เราไม่ควรเล่นด้วยนะครับ สำหรับปลากัดลูกเชื้อนะครับที่นิยมที่สุดนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ของภาคใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นภูธรภาคแปดหรือภาคเก้านะครับ เขาจะเล่น แก้มเขียวเยอะมากนะครับ เพราะว่าปลาแก้มเขียวนะครับ สามารถเช็คบิลได้ไวมากนะครับ โดยไม่ต้องรอถึง สี่ห้า ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของปลากัดลูกผสมนั่นเองนะครับหลังจากที่เราได้แกะปลาออกมาแล้วใช่ไหมครับ ให้เราเตรียมน้ำนะครับ แล้วก็เอาถุงปลาใส่ลงไปนะครับ แช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วค่อยเทปลาลงไปในเหลี่ยมนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ใส่ลงไปเลยนะครับ โอกาสที่ปลามันจะน็อกนะครับ มันจะไม่เหมือนเดิมมีสูงมากนะครับ เพราะว่ามันจะช็อกน้ำนะครับ เราใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ส่วนวิธีการผสมพันธุ์นะครับสำหรับปลาลูกเชื้อนะครับอ่านะครับ ถ้าเกิดว่าผมอยากได้ลูกเชื้อ เจ็ดสิบห้า นะครับ ผมต้องเอาพ่อปลานะครับ อย่างน้อยนะครับ เชื้อต้อง เจ็ดสิบห้า ขึ้นนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ อย่าให้แข็งนะครับ สูตรนี้ได้ผลนะครับ โดยเราต้องเอาตัวเมียนะครับ เยอะกว่า เจ็ดสิบห้า นะครับให้อยู่ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ นะครับ แล้วเราก็เอามาทำพันธุ์นะครับ ลูกจะออกมาแข็งนะครับ มันจะไม่เสียเปรียบคู่ต่อสู้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคสำหรับเพาะปลาแก้มเขียวนะครับ สำหรับนะครับการเพาะปลาเชื้อต่ำๆนะครับ เป็นอะไรที่ยากนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวนะครับ กว่าลูกปลามันจะลงนะครับ กว่าสีมันจะลงที่เราต้องการนะครับ เป็นอะไรที่ยากมากนะครับ แต่ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ต้องใช้เวลานะครับ สองสาม รอบนะครับ อันนี้ครับก็จะเป็นตัวเมียนะครับของผมนะครับ ที่ผมคัดไว้นะครับ สามสี่ ตัวนะครับ นี่จะเป็นตัวเมียนะครับ เชื้อ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็เชื้อ เก้าสิบ นะครับ มีอยู่ สอง เกรดนะครับ การเพาะลูกเชื้อนะครับ ตัวเมีย คือสำคัญมากนะครับ สำคัญที่สุดก็ว่าได้นะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเมียนะครับ ไม่แข็งนะครับ ลูกมันก็จะออกมาไม่แข็งเช่นกันนะครับ แต่ตัวผู้นะครับ เราต้องหาตัวที่รอบเร็วๆนะครับ มาผสมพันธุ์นะครับ ลูกมันจะออกมาสุดยอดเลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวเมียอีกตัวนะครับ ที่ผมได้ถ่ายให้ดูนะครับ นี่เป็นตัวเมียบ้านๆนะครับ เชื้อ ห้าสิบ นะครับ ไม่ถึง เจ็ดสิบห้า นะครับ แต่เอามารัดได้นะครับ เพื่อผิวรุ่นลูกมันจะหลุดนะครับ ถ้าเกิดว่าผิวรุ่นลูกหลุดเมื่อไหร่นะครับ มันจะเข้าทางเรานะครับ เพราะว่าเราจะดูเหมือนปลากัดนะครับ เชื้อต่ำทันทีนะครับ สำหรับนะครับ เรื่องปลากัดลูกนอกนะครับ หลายคนสงสัยนะครับ ว่าในช่างนะครับ ไปหาปลามาจากที่ไหนเลยนะครับ เดี๋ยวในช่างมีคำตอบให้นะครับ ในช่างเองนะครับ ก็ได้สั่งนะครับ สั่งโดยตรงเลยนะครับ ไปยังประเทศอินโดนะครับ และก็ประเทศมาเลเซียนะครับ อีโปนะครับ สองประเทศนี้นะครับ ที่ในช่างสั่งอยู่นะครับ เป็นปลาที่คัดเกรดนะครับ เก่งมากเลยนะครับ อ่านะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากจะเพาะปลากัดนะครับ แต่ไม่รู้จะหาพ่อพันธุ์ลูกนอกมาจากไหนนะครับ อ่า สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับ ที่ Facebook นะครับ นายช่างปลากัดลูกนอกนะครับ ผมมีคำตอบให้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าทุกคนนะครับ จะต้องการปลารูปแบบไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเตอร์นะครับ หรือแบบหมัดหนักสวนกลับแบบนี้นะครับ ผมสามารถคัดสรรให้ทุกคนได้แน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ ก็ตามเกรดนะครับ อ่า เราคนเล่นปลานะครับ ก็จะรู้กันดีนะครับ เกรดไหนนะครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่า สำหรับผมเองนะครับ ผมก็นำเข้ามานะครับ ก็ค่อนข้างจะราคาสูงเช่นกันนะครับ ไม่ถูกเลยนะครับ เพราะว่าไหนจะค่าธรรมเนียมนะครับ ไหนจะค่าขนส่งอีกนะครับ ตัวนึงครับ ตกก็ประมาณ แปดร้อย นะครับ ขั้นต่ำเลยนะครับ ถามว่าคุ้มไหมครับ ผมตอบได้เลยนะครับ คุ้มมากนะครับ เพราะว่าเราเอาปลาลูกนอกมาทำบ้านเรานะครับ เชื้อมันจะลงเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ จะไม่เสียเวลาแน่นอนนะครับ แล้วมันก็จะแข็งนะครับ แข็งมากๆนะครับ ปลาลูกนอกนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ตอนที่ผมหัดเพาะปลาใหม่ๆนะครับ อ่า ตอนยังเด็กๆนะครับ ผมจะผสมลูกในนะครับ โดยที่เราเอาปลาบ้านเรานี่แหละครับ มาผสมนะครับ อ่า ผลออก ผลที่ออกมานะครับ ลูกนะครับ เชื้อมันจะบางมากนะครับ อ่า ท้ายน้ำก็จะไม่แข็งนะครับ แต่เก่งนะครับ กัดเร็วนะครับ ไหวพริบดีมากนะครับ แต่มันจะมีข้อเสียนะครับ เรื่องเกล็ดนะครับ เกล็ดและก็ใจนะครับ สองอย่างนี้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาลูกนอกมาทำนะครับ มันจะได้หมดเลยนะครับ อ่า อ่านะครับ แล้วก็จะมีน้องๆนะครับ บางคนนะครับ ทักถามผมนะครับว่านะครับ ปลาอินโดกับปลามาเลเซียนะครับ ปลาที่ไหนเก่งกว่ากันนะครับ ผมตอบได้เลยนะครับอ่าไม่สามารถตอบได้นะครับ เพราะว่ามันจะสูสีกันมากนะครับ มันจะเก่งนะครับ เก่งคนละสไตล์กันนะครับ ถ้าเกิดว่า อยากได้รอบเร็วๆนะครับปิดบัญชีเร็วๆนะครับ ผมแนะนำนะครับให้ ยืนทางอินโดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า อยากได้หนังนะครับ เรื่องผิวหนังและความแข็งนะครับ แนะนำให้มาเลเซียนะครับ แต่นะครับเอาจริงๆนะครับสองประเทศนี้นะครับ ประเทศอินโดนะครับ สามารถเข้าถึงง่ายกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นการสั่งปลานะครับ เราสามารถเข้าถึงโดยตรงได้เลยนะครับ แต่มาเลเซียนะครับจะเข้า ถึงนะครับเข้าถึงเจ้าของฟาร์มใหญ่ๆของมาเลเซียนะครับ ค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็เขาเองนะครับ เขาจะไม่ให้ตัวเมียเรามานะครับ ให้มานะครับก็เกรดบางๆนะครับ ตัวเมียเก่งๆนะครับ เขาจะไม่แบ่งให้ผมเลยนะครับ ได้แต่ตัวผู้มาตลอดนะครับ แต่ประเทศอินโดนะครับ เขาจะแบ่งทั้งผู้ทั้งเมียนะครับอ่านี่จะเป็นข้อดีของสองประเทศนะครับ สำหรับวันนี้นะครับนายช่างก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับจะเพาะเลี้ยงปลากัดลูกนอกนะครับ แต่ไม่รู้จะหาที่ไหนนะครับ สามารถติดต่อนายช่างโดยตรงได้ที่ Facebook นะครับนายช่างปลากัดลูกนอกนะครับนะครับ วันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมและรับฟังนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดให้กำลังใจนายช่างด้วยนะครับ